ดาว
ซ้ายไหนมานะ ดาว
โอ้ย
จะดาวจะดาว
เรียบร้อย ตัวข้างในตัวหนึ่ง สวย
มันหนีไปไหน
น่าจะตัวท้ายมีตัวท้ายตัวท้าย
ชุบตู้ละ มันชุบขึ้นมาสองตัว
เนี่ยลงกับพี่เลย บ้านนายตัวหนึ่งด้วยขับรถด้วย
โอ้โห
โอ้ย
Double kill. Triple kill. Team wipeout.
หมดเลย
เกือบหลับจะกลับมาได้สไตล์ ONAMO
อืม
นี่ไง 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 เออ เฮ้ย กูแลกกันเหรอลูกพี่ชุบหน่อย โอ้แลกกันได้ไงอ่ะเกม Free Fire ลองเล่นแบบ ROV แล้วอ่ะเกินไป ไม่ใช่เพื่อนนะเพี้ยน เฮ้ยมีตัว ฮันแน่ เฮ้ยแดง โอ้โกงเกินน่ะเอ็กแปดแพทนี้แบบ โกงเกินอ่ะแพทเนี้ยคนดู กับปืนไอ้จิ้วจิ้วจิ้วเนี่ย ปืนโกงจัดอ่ะ แพทนี้โกงจัดเลยนะบอกก่อน ด้วยตอนเท้าขึ้น
เท้าขึ้น เพื่อนพี่น้องเห็น
โอ้ยโกงเกิน
Killing spree.
โกงเกินเวอร์เกินเวอร์เกินเวอร์เกินน้องเกินไปช็อตเนี้ย เฮ้ยล่าแล้วว่ะตีเราล่าว่ะคนดูตีเราล่าว่ะ โอ้โห เอามันเอามันเอามัน
สองตีพี่สองตีบวกกันอยู่
สองตีบอกกันอยู่โอเครับรู้เรื่องรับทราบ ไปเราไอเต มาเบียวตัวหนึ่ง
ดาวหนึ่ง
ดาวหนึ่ง ไป
Killing spree.
อยู่บนบ้านนะบนบ้านนะ
เฮ้ยต้องใหม่มา
เอาตัวให้เยอะ
เฮ้ยดาวสองป่ะ เล่นไปเล่นไปเล่นไปดาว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 สวย สวยเดี๋ยวหลังขวาสองตัว
อุ้ยตัวเดียว
เฮ้ยเมาหลอนเมาหลอนแป๊บนึงเมาหลอน หมดแล้วใช่ป่ะโอ้โหยังไม่ทำเลยเลยช็อตเนี้ยหายหมดเลย โอ้เพื่อนโหดเกิน เฮ้ยมีตัวหลุดบ้านซ้ายล่างบอกกันอยู่ ได้ยินเสียงรถ ทิมบ้าน เฮ้ยลงใหม่ จะดาว ดาว
ตัวสองตัว
ลากก่อนเราต้องลากก่อนครับคุณโด ดาว
Killing spree.
เฮ้ยมันชุบกัน ไปเฮ้ยปาระเบิดไม่เข้า60
ก็อีกแล้วลงอีกแล้วเยอะจัด
เฮ้ยเอา
90
Team Wipeout.
อะไรอ่ะนั่งบนรถเฉย ใช้วิชาหายตัว ก็เรียกว่าใช้ skill หาย เฮ้ยมีตัวขึ้นไป ฝั่งลงสีน่าจะเยอะว่ะเฮ้ยนี่ไงลงมาใหม่บนหลังคาบ้าน
มีตัวหนึ่งหลังคาบ้านแสดงสองตัวเลยพี่สองตัวเลย
หลังคาบ้านลงข้างล่างละ
ดาวหนึ่ง
สวย เฮ้ยอันดับตัวนึง เฮ้ยโอ้ย ติดสตันน่ะมันดักพอดีเลยอ่ะลูกพี่โอ้จบเลย มันเอา
แข่งนะเนี่ย
มันอยู่ชั้นสองปะ
ใช่ใช่ใช่
คมเหรอ จะดาแล้วจะดาแล้วจะดานัดเดียว
เรียบร้อย
สวย จอยวอลให้หน่อยจะเอาปืนมัน โอเค ดาวดาวดาว
Killing spree.
ชุบน้องได้ปะวะ
ได้ได้
ข้างบนมีแป๊บนึงนะ มันพีคมีนะมันพีคเอ้ยเท้าขึ้นพี่ เพิ่งลงแน่เลยหลังคาบ้าน
ขโมยปืนเบอร์ปืนลาวปืนกลับ อยู่บนหัว
นี่บนหลังคามีตัวหนึ่ง
จะดาวลงรถมาตัวหนึ่ง ดาวชุบเองได้ปะ
ดาวหนึ่ง
ดาวสองแล้ว
อุ้ยสองตัว
ข้างบนเหรอ
ชุบได้ชุบได้มั้ง
ด้านล่างครับอุ้ย
กี่ตัวข้างบนอ่ะอุ้ย
สองตัวเลยพี่สองตัวสองตัว
ได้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 
ดาว จะดาวเล่นหน่อยเร็วลงเล่นหน่อย โอ้สามตัวเลยช่วยได้ปะ
ไม่พอ
โอ้โห
โอ้โห
ดาวหนึ่ง
หลบไม่ทันเสียดายจัด มีตัวลงใหม่
ผมอีกตัวนะ
Killing spree.
ไปช่วยอยู่ไปช่วยอยู่
ไป
ดาวสอง
สวย มาดิ ลงไม่หยุดไม่พักไม่หย่อนแล้วแต่ต้องขับรถอ่ะดูทรงอ่ะ
ไม่มี
คนเพิ่มอีกคนหนึ่ง
โอ้มันบัมโว้ย มันคิดว่าเป็นเกมขับรถยังไงวะเฮ้ยรถไอ้ดิ เฮ้ยรถพลิกกลับมาได้ด้วย อันนี้เกมอะไรครับจังหวะนี้โอ้โหรถบัมมาโอ้โห
เฮ้ยหลังหลังเข้าหลังเข้า ตามก่อนเลย
อันนี้มาไงวะเนี่ยลูกพี่มาไงเนี่ย มาไงกันเนี่ยลูกพี่เยอะจัดเลย
ไม่อยู่ข้างล่าง
เอาเหลือเราสองคนเหรอ
อ่าแค่นี้เลย
โอ้มันเล่นอะไรกันวะเนี่ยรถยกล้อกันเล่นเลยอ่ะ ตาย
เรียบร้อย
เฮ้ยมีประตูวับปะเราต้องมีประตูวับ
ไม่มีเลย
ประตูซ้ายมี แต่ไม่ถึงตู้นะ
ไม่ถึงตัว
อ้าวมันขับรถของวงเฉย
มันมีเลือดไง หน้าเรามีตัวนึงเนี่ยไอ้หน้าไอ้ดอบเนี่ย
ระวังรถข้างหลัง
อุ้ย
ฮะ โอ้ย โอ้ย เกมอะไรเนี่ย
ชน
เฮ้ยเกมอะไรอ่ะ เฮ้ยเหลือคนถามคนผม เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย โอ้ย โอ้ อะไรวะ เกมขับรถอ่ะ โอ้ ขอดูก่อนเลยใครจะแชมป์อ่ะ โอ้ หัวจะปวดว่ะ อะไรอ่ะแป๊บนึงนะน้องกูขอดูก่อนมันจะเล่นกันยังไงเนี่ย โอ้ ตีละตัวด้วยแล้วขับรถบัมกันด้วย โอ้โห ยังไง โอ้ เล่นอะไรเนี่ย เมื่อไหร่มันจะจบล่ะเล่นอย่างเงี้ย ผมมีไอ้บอลเป็น10 ลูกผมก็สู้ไม่ได้หรอกเนี่ย เนี่ยขับวันเลยไม่ยิงเลยอ่ะ ดูดิ มันจะชนะกันยังไงอ่ะ โอ้ยกว่าวงจะบีบ เอา ขึ้นด้วยกันเอา แล้วเพื่อนรักหักเหลี่ยมเอามึงขึ้นกูยิงกูขึ้นมึงรอกูขึ้นน่ะเอาเรียบร้อยเรียบร้อยมันได้กันอย่างนี้นี่เองโอ้ยอะไรเนี่ยยิงบนรถได้ด้วย โอ้ยเอาระหว่างไอ้ม่วงกับไอ้เหลืองเอาม่วงกับเหลืองเอาขอขึ้นบนรถแล้วยิงบนรถหรือเปล่าเอาเขาลงเอาเหลี่ยมเอาขึ้นต่อเอา อะไรเนี่ย เอาลงไป เอาไม่เห็นอะไรก็ได้เห็นแผ่นเนี้ยเอาลงไปเลย แข่งกันขับรถเอาขึ้นรถอีกแล้ว เอาโดนระเบิดเอาพันยาเอาเรียบร้อย เอาอย่างนี้ เยี่ยม เยี่ยมครับ เยี่ยมครับท่านผู้ชม ผมแพ้ครับ เยี่ยม เยี่ยมครับ19 คิวไม่มีความหมายครับ37 คิว บวกอีกเป็น44 5 45 ตัวโอ้แพ้ อย่างนี้ก็มีด้วย